พี่อู๋ครับพูดถึงนักเตะ arsenal คนหนึ่ง
ครับผม
มาร์ติเนลลี่
อา
แฟนปืนนั้นทั้งรักและทั้งเกลียด
ครับอือฮึ
ในมุมมองพี่อู๋เนี่ยเป็นแฟนเด็กปืน คิดเห็นประเด็นนี้ยังไงครับ
ก็ครึ่ง ๆ เหมือนกันนะ ที่เป็นแฟน
อืม
arsenal เขาก็บ่นกันว่า
ครับ
มันเหมือน เอ่อ บราซิลเซินเจิ้นอะ
<laughs>
<laughs> ว่า
เออๆๆ
มันเหมือนจะดี แต่มันก็ไม่สุดอะ
อาๆๆ
มันก็เป็นแค่แบบมีจังหวะดี บางทียิงประตูได้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวก็แย่
อาๆ
อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่สุดนะ ผมก็เลยมองว่า อย่างมาร์ติเนลลี่มันก็ได้ประมาณเนี้ย
อื
มันน่าจะดีกว่านี้
ม
มันไม่เหมือนอย่าง
อา
Bukayo Saka ใช่ไหม
ซาก้าครับ
อ่า Saka นี่ชัดเจน
อา
คือแบกทีมมา แต่พอไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย
แบกทีมได้ อา แบกทีมได้มีประตูมหัศจรรย์
โอ้ ใช่ไอ้มาร์ติเนลลี่มันก็ฝืนเล่นอะไรของมัน
อืม
บางทีมันก็เล่นน่าหงุดหงิดนะ
อืม
กุ๊กแก๊กก๊อกแก๊กของมัน แล้วก็มันก็ไม่ทำให้เป็นชิ้นเป็นอันน่ะ
เออ อา
ก็รวมไปกับอภิทอสซาด้วยเหมือนกัน <laughs> เออ
<laughs>
สองคนเลย
เออเออ
แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งคนที่ ที่ผมว่าแบบ
อา
โอ้ อยากจะยืมมาอีกรอบจังเลยอะ
อา
เอ่อ ราฮีม สเตอร์ลิง
อ๋อ หนูหริ่ง
<laughs> เออพี่พี่ยืมมาทำไม
<chuckles> โอ้โฮ อืมทั้ง เอ่อ มาร์ติเนลลี่
เออ
ทรอสซาร์ราฮีม
ครับผม
สเตอร์ลิง
โอ้โฮ ปีนี้นี่ สาม คนนี้แหลมจริง มันก็เลยกลายเป็นว่า
<laughs>
ไอ้ฝั่งซ้ายอะมันมันไม่ได้เรื่องได้ราวอะนะ
ครับ อา
เออ แต่จริง ๆ ก็อยาก อยากได้ตัวใหม่เหมือนกันนะ
อืม
อืม